สวัสดีค่ะวันนี้เนี่ยนะคะเราก็จะมาพูดถึงนะคะสำหรับเรื่องราวของทางคณะหมอลำเสียงวิหกนั่นเองนะคะสำหรับวันนี้นะคะเรื่องราวที่เราเนี่ยจะมาพูดถึงกันก็ถือได้ว่าเป็นการมาอัปเดตนะคะผลงานของทางคณะหมอลำเสียงวิหกนั่นเองนะคะสำหรับวันนี้นะคะเรื่องราวที่เราจะมาพูดถึงก็ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งงานของทางคณะหมอลำเสียงวิหกอย่างที่เราเนี่ยนะคะก็เคยได้มีการอัปเดตแล้วก็ได้มีการพูดถึงกันไปนะคะเกี่ยวกับหมอลำเสียงวิหกนะคะสำหรับคิวงานต่างๆก็คือตั้งแต่ตอนเปิดฤดูกาลนะคะจนมาถึงปัจจุบันเนี่ยเราเนี่ยนะคะก็จะเห็นได้เลยว่าหมอลำเสียงวิหกเองนะคะก็ถือได้ว่ามีการเดินสายออกงานนะคะในหลายๆจังหวัดแล้วแฟนๆเนี่ยก็ต่างมีการสนับสนุนติดตามนะคะแล้วก็ชื่นชมกันเนี่ยอยู่ตลอดเลยนะคะเกี่ยวกับผลงานต่างๆนอกจากนั้นเองเนี่ยนะคะเราก็จะเห็นได้เลยนะคะว่าหมอลำเสียงวิหกนะคะก็ได้มีการแบบว่าอัปเดตคิวงานเนี่ยออกมาเรื่อยๆก็คืออย่างปีนี้นะคะสำหรับปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งปีเลยนะคะที่เราเนี่ยก็ได้เห็นกันสำหรับผลงานต่างๆนะคะเราแฟนๆเนี่ยก็ต่างรอติดตามคิวงานว่าหมอลำเสียงวิหกเนี่ยมีการไปทำการแสดงที่ไหนบ้างนะคะแล้วก็ในแต่ละจังหวัดเรียกได้ว่าแฟนๆนะคะก็ยังคงคอยสนับสนุนแล้วก็ติดตามมาโดยตลอดแล้วก็เรื่อยๆเลยนะคะอย่างช่วงที่ผ่านมานะคะก็จะเห็นหมอลำเสียงวิหกเนี่ยก็มีช่วงของการพักวงเหมือนกันนะคะตอนนั้นเนี่ยก็พักประมาณ สองสาม วันแต่ว่าหมอลำเสียงวิหกนะคะก็ยังมีการไลฟ์สดกลุ่มปิดนะคะให้แฟนๆเนี่ยได้รับชมกันนะคะในตอนนั้นอย่างล่าสุดเนี่ยนะคะก็ได้มีการอัปเดตคิวงานนะคะออกมาโดยครั้งนี้นะคะก็ได้มีการอัปเดตคิวงานในวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคมนะคะโดยทางแฟนเพจของหมอลำเสียงวิหกนะคะก็ได้มีการออกมาโพสต์นะคะว่าวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทำการแสดงที่บ้านถมป่าคาตำบลถมนางาม อำเภอโนนสะอาด จังหวัดอุดรธานีนั่นเองนะคะก็ถือได้ว่าเป็นคิวงานนะคะที่หมอลำเสียงวิหกได้มีการเปิดเผยออกมาสำหรับงานที่อำเภอโนนสะอาดจังหวัดอุดรธานีนั่นเองนะคะหลายๆคนก็ต่างรอติดตามนะคะแล้วก็รอรับชมกันเนี่ยนะคะก็คือเยอะมากๆสำหรับงานที่อุดรในครั้งนี้เพราะว่าส่วนใหญ่เราก็จะเห็นได้เลยนะคะว่าหมอลำเสียงวิหกมักมีการไปทำการแสดงนะคะอยู่ที่อุดรธานีเนี่ยในหลายๆครั้งเลยนะคะรวมทั้งครั้งนี้นะคะแฟนๆก็ต่างรอติดตามนะคะแล้วก็รอสนับสนุนนะคะผลงานของทางคณะหมอลำเสียงวิหกในครั้งนี้นะคะยังไงก็ต้องมารอติดตามกันนะคะสำหรับงานที่อุดรว่าคนดูเนี่ยจะเยอะแค่ไหนนะคะแล้วก็จะมี feedback ออกมาเป็นยังไงบ้างนะคะก็เชื่อว่างานนี้ก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งงานนะคะที่น่าติดตามมากๆเลยแฟนๆก็อย่าลืมรอติดตามแล้วก็รอสนับสนุนนะคะผลงานของทางคณะหมอลำเสียงวิหกกันได้เดี๋ยวเราก็จะเอามาอัปเดตนะคะอยู่เรื่อยๆเลยนะคะและนี่นะคะก็ถือได้ว่าเป็นเรื่องราวนะคะที่เราเนี่ยได้มีการมาอัปเดตแล้วก็ได้มีการมา พูดถึงกันนะคะสำหรับผลงานของทางคณะหมอลำเสียงวิหคยังไงนะคะก็ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่เราได้มาพูดถึงกันสำหรับคิวงานหมอลำเสียงวิหคนะคะก็น่าจะมีการอัปเดตนะคะเป็นคิวงานต่างๆเนี่ยเพิ่มเติมออกมาอย่างแน่นอนนะคะเดี๋ยวเราก็จะเอามาพูดถึงกันอย่างตอนนี้ก็จะเห็นว่ามีคิวงานเพิ่มเติมเนี่ยในหลายๆคิวงานเลยนะคะเท่าที่เราเนี่ยได้เห็นการอัปเดตออกมาของทางคณะหมอลำเสียงวิหคนะคะและนี่นะคะก็ถือได้ว่าเป็นเรื่องราวที่เราได้มีการอัปเดตแล้วก็มาพูดถึงกันสำหรับใครนะคะที่มีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องราวนี้เนี่ยก็สามารถแสดงความคิดเห็นพูดคุยกันได้นะคะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ